กุ๊ก
ดี
ยืนกาด
รับบอลจากโยอีกทีนึง
น้องอ่ะ โอ้ย
ดีโย
ได้แต้มแล้ว
เจ็ดสิบถึงอยู่แล้ว
ตัวยี่ยืนเซนนะ แดนยืนกาด ไว้จ่ายบอล เกมรับเรียกเพื่อนด้วยนะ โยจะปั้นใครโยจะปั้นใคร
เออเยี่ยม
แม่งยี่สิบแต้มแล้วมั้งเนี่ย
โยพักก่อน ไปป๊อกกี้อยู่บอกโยพักก่อนโย
โจย ตั้งใจ
เลยลงแล้วพอแล้วกูรู้มึงเจ็บนิ้ว
ได้แต้มแล้ว เฮ้ยบายเอาหน่อย
ไปตั้งใจหน่อยไป
แดนล่างแดนตัวล่าง
อ้ามอีกสิบแต้มมีลุ้นนะอีกสิบแต้ม
มีเถอะไม่ทันหรอก
ไม่ทันใช่ไหม
ถ้าฟาดเบรกได้
ต้องได้สามแต้มสักสองลูกอ่ะ
ไบเรียกบอลไบเรียกบอลดิไบอยู่ไหนวะ
ดี
ไบวิ่งเข้าไปเอาบอลดิเขา rebound ได้มายืนตรงนี้เขาจะจ่ายได้ไง
โอ้ย
ดีนั่นแหละ
กระชากลากเรียกฟาว
เดลิกรถเขาว่าเดลิกรถ
โอ้ยแม่งเน้นสุด
เฮ้ยวันนี้มันแม่นด้วย
วันนี้ไปได้เยอะเว้ย
แม่งเน้นสุดๆแบบนิ้วเนื้ออ่ะ แอบซ้อมที่ไหนมาวะ
แม่นเหมือนเดิม ว่า
เฮ้ยแอบซ้อมไหนมาเนี่ย
ตกเยอะตก
เอ้ยทำไมลูกโทษเรายิงสองลูกทำไมเราได้แค่แต้มเดียวอะอ้ำ เราต้องเป็นเจ็ดสิบสองนี่
ถามเขาดิ ถามเจ๊เขาดิ
แบตหมด แม่งโคตรห่วยเลยเยอะหลายแบตหมด ไม่หายไม่หาย
สามแต้มเอง
อะไรนะ ไม่รู้อ่ะ
วันนี้ไม่ได้ใช้ score sheet ไม่ใช่ไม่ได้ใช้แผน
มันจะเต็มใช่ไหมจะเต็ม แต่พี่เอาไปแปลงไฟล์ก่อนนะพี่ไปถึงบ้านพี่ไปแปลงไฟล์ให้มันเล็กลง iPhone แม่งไฟล์ใหญ่
วันนี้ไม่ต้อง ลากเบอร์ ไอ้ดง
ถึงเจ็ดสิบก็ดีแล้ว เอาแต้มนะแคท
น้องไปเราเลือกตัวไหน
เอาแล้วนั่นเองโอ้ใจแอสซิสโอ
เอ อ
้
เยี่ยม
ยอดเอาเลยไป ไม่ล้วงนะ ไปไม่ล้วงนะ
ไปไปฟาวไม่เป็นไร
เฮ้ยพัดแบก
ถึงไหมพี่บัส แต่ก็ใกล้แล้วนะ โหยังจะถอยมาลงอีก
เอาเล่นบอลเร็วหน่อย ไบร์ท กาดจ่ายทำไมไม่ไปเอาบอลน่ะ
หลอกเลยเว้ย
top score นี่หว่า
แม่นจริงเว้ย อีกสี่แต้ม
วัดซ้อมวัดซ้อม
สบายวันนี้ชิลเลย
เอาเอาเอาอีกลูกหนึ่ง หกวิป๊อกกี้หกวิเล่นเองเล่นเอง เล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ บอลออกบอล
โทษจุดโทษ
จุดโทษจุดโทษ
จุดโทษจุดโทษจุดโทษเลย
แม่อีกแค่สองลูกเอง
เฮ้ยแม่งจริงๆเว้ยวันนี้เว้ยปั๊บ
จุดโทษเอาให้ได้ให้ได้
เออ ยิงคนเดียวเลยเท่ไปเลยรอ
เทพเลยเทพเลย
เปลี่ยนเอ้ยเท่ว่ะ
ยิงไม่ลง นั่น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 
เวลา เฮ้ยเวลาหมดแล้วจะลงไปทำอะไรน่ะ
เอ้ยลูกนึง
แม่วันนี้ลูกโทษร้อยเปอร์เซ็นต์จริงเว้ย เก็บนะป๊อกกี้
Top score
ออฟสกอร์
โอเค
สุดยอดสุดยอด
Top score
โม่น่ะโม่น่ะโม่น่ะเล่นดีมากเลย
น้องน้องน้อง เฮ้ยพี่เล่นกากอ่ะ
เอานะเอานะที่ห้า จัดมาขนาดนั้น หนักอยู่ ชนดิเอาชนดิ